Hello everyone, my name is NANDA BO BO and I'm studying at Ubon Ratchathani University. So this is my faculty. It is Humanity and Social Science. So let's have a look at this around.
สวัสดีครับ ผมชื่อ NANDA BO BO ครับ ผมเรียนภาษาอังกฤษธุรกิจครับ ผมเป็นนักศึกษาปี 2 ครับ วันนี้ผมมาดูห้องสมุดของมหาลัยครับ ผมเป็นคนเก็บตัวและผมก็เรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่เสมอครับ ข้อดีของผมคือผมชอบอ่านหนังสือและชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับ แล้วก็ข้อเสียคือผมนอนดึกและชอบเล่นเกมครับ วันนี้ผมเข้ามาดูคณะวิทยาศาสตร์มีอะไรได้บ้าง
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?